เทรนมาได้แล้ว2เดือนนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้ในวันนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่57กิโลกรัมนะคะลดลงมาทั้งหมด8กิโลกรัม8กิโลกรัมค่ะ ชื่อวัญญานะคะส่วนสูง ที่155เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักเริ่มต้นก่อนเทรนนะคะอยู่ที่65กิโลกรัมนะคะ แล้วก็น้ำหนักหลังเทรนได้2เดือนนะคะก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ในวันนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่57กิโลกรัมนะคะลดลงมาทั้งหมด8กิโลกรัมค่ะ เจ๋งไหมคะ โดยส่วนตัวนะคะก็ ชอบนะคะรู้สึกว่าเหมือนเรา ทำให้ตัวเองมีวินัยเพราะว่าเราต้องส่งการบ้านแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายซึ่งตอนนี้นะคะก็เทรนมาได้แล้ว2เดือนนะคะ น้ำหนักตอนนี้ก็อยู่ที่57กิโลกรัมนะคะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยนะคะก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้นะคะใส่เสื้อเอวลอยแบบนี้ได้นี่นะคะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะได้หุ่นนี้มาเลยเห็นไหมคะ ก็จะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ มีความสุขในการออกกำลังกายมากค่ะแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ ติดการออกกำลังกายแล้วก็กับการเลือกกินอาหารที่ดีที่ดีต่อสุขภาพให้ตัวเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะเอาผลลัพธ์อีก1เดือนข้างหน้านะคะมาให้ชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเทรนกับครูมายก็ทักแชทไปที่เพจของครูมายได้นะคะ แล้วก็ inbox ไปถามรายละเอียดครูมายก็จะแนะนำนะคะว่าอะไรที่อาหารแบบไหนที่เรากินแล้วก็ท่าออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะสมกับหุ่นของเรานะคะอันนี้นะคะ ได้มาจากครูมายแล้วก็ วินัยล้วนๆนะคะ ยังไม่จบนะคอร์สนะคะ เดี๋ยวรอชมผลงานอีก1เดือนข้างหน้านะคะ เย้ขอบคุณครูมายมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ